สวัสดีครับ LIVE&LEARN Podcast นะครับ และคุณอยู่กับจิรกิจตันเกยูน วันนี้ผมเอาบทความจากต่างประเทศที่เป็นบทความของคุณทิมเดนนิงมาเล่าให้ฟังนะครับ กฎ 15 ข้อที่จะดึงดูดคนเก่งๆเข้าหาคุณ กฎข้อที่1นะครับ จริงๆแล้วในชีวิตเราต้องการคนเก่งๆแค่6คนนะครับ ให้มาอยู่รอบตัวเรา ไม่ได้ต้องการจำนวนคนมากมายอะไร ขอแค่มีคนเก่งๆเพียง6คนอยู่รอบวงโคจรในชีวิตของเรานะครับ มันก็จะสามารถช่วยเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความคิดรวมถึงความรู้ที่เราจะได้จากพวกเขาด้วยนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราเติบโตแบบก้าวกระโดดในชีวิตของเรา กฎข้อที่2นะครับ จริงๆแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยจะนึกถึงคือ การได้พูดคุยกับคนที่มีอายุต่างจากเรา โดยเฉพาะคนที่เก่งๆที่มีอายุต่างจากเราเยอะๆ โดยเฉพาะคนที่เด็กกว่าเรา ประมาณ 10 ปี 20 ปี สมมุติในกรณีของผมก็คือน้องๆที่เพิ่งจบใหม่ อายุห่างกับผมสัก 15 ปี ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ ยิ่งถ้าเราเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญใน generation ของเรา แต่เราจะไม่เข้าใจในแนวทางของอีก generation เลย พอเราไม่เข้าใจเวลาเราไปทำอะไรร่วมกับเขา มันก็จะดูเหมือนแบบผิดที่ผิดทาง คนที่มีอายุ 20 กว่าๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม และยังเป็นผู้นำเทรนด์อีกด้วย การที่เราได้ไปคุยกับพวกเขาจะเป็นการเปิดโลกของเราได้อย่างแท้จริงครับ กฎข้อที่3นะครับ เวลาเราไปเจอกับคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วเราอยากจะขอให้เขาช่วยอะไรเราสักอย่าง ให้เราทิ้งเวลาการขอเขาให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ คุณทิมเดนนิงนักเขียนบทความชื่อดังคนหนึ่งในต่างประเทศเคยเล่าว่า เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลยเวลาได้ไปเจอคนตามงาน ซึ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกในงานที่เขาได้ไปบรรยาย แล้วคนนั้นก็มาขอให้เขาช่วยแชร์โพสต์อะไรแบบนี้นะครับ คือเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถูก abuse อารมณ์แบบว่าถูกบังคับหรือถูกกดดันประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเจอกับคนเก่งๆ หรือคนที่ประสบความสำเร็จ และเราอยากจะขออะไรจากเขาให้ดึงเวลาไว้ให้นานที่สุด ไม่งั้นเขาจะรู้สึกว่ากำลังถูกคุณใช้ แล้วเขาจะไม่อยากเจอคุณอีก กฎข้อที่4นะครับ เราไม่จำเป็นต้องพยายามโชว์ stat หรือ power อะไรของเราออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ ถ้าเขาไม่ได้ถาม ในภาษาวัยรุ่นอาจจะเรียกว่าโชว์ power ก็ได้ครับ ในทำนองที่ว่าเรียนจบที่ไหน ยอดขายบริษัทเป็นเท่าไหร่ หรือรถที่ขับเท่ขนาดไหน อะไรแบบนี้นะครับ คือในภาษาอังกฤษเขามีประโยคที่ว่า just shut up and be normal คือไม่ต้องโม้ว่างั้นเถอะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องโม้เรื่องตัวเองเพื่อให้คนอื่นเขาสนใจ ถ้าจะพูดคุยกับเขาก็พูดคุยกันเรื่องปกติธรรมดานี่แหละครับ มีเสน่ห์มากกว่า กฎข้อที่5นะครับ คนที่เก่งๆ หรือคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ผิดที่ผิดทาง คือคนที่ชัดเจนในตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ว่าตัวเองชอบและไม่ชอบอะไร รู้ว่า value ของตัวเองคืออะไร เป้าหมายในชีวิตคืออะไร ต่อให้วันนี้เรายังไม่เก่งมากนะครับ แต่เรามีความชัดเจนในตัวเอง เวลาเราอยู่ในที่ที่มีแต่คนเก่งๆเยอะๆเนี่ย เราจะรู้สึกไม่ประหม่าไม่เด๋อดา เพราะเรามีความชัดเจนในตัวเอง มีจุดยืนเป็นของตัวเอง กฎข้อที่ 6 ครับ พยายามแสดงความสนใจคนอื่นอย่างจริงใจ ความสนใจคนอื่นอย่างจริงใจเนี่ยสามารถสังเกตได้ว่าเราตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ หรือเราอยากจะพูดแต่เรื่องของเรากันแน่ครับ ถ้าเราสนใจฟังในสิ่งที่เขาพูดจริงๆเนี่ยสนใจฟังอย่างตั้งใจ คนที่เป็นคู่สนทนาของเราเขาจะรู้สึกได้ และเขาก็จะมีความรู้สึกชื่นชอบเรา อยากจะคบค้าสมาคมกับเรา นั่นเองครับ กฎข้อที่ 7 นะครับ สิ่งที่ได้ ROI หรือ Return on Investment ในชีวิตมากที่สุด ก็คือการได้สนทนากับผู้คนแบบ random อย่างเช่นคนที่เราได้เจอในฟิตเนสหรือบาริสต้าในร้านกาแฟเป็นต้นครับ หลายครั้งการได้พูดคุยกับคนที่มีวิถีชีวิตแตกต่างกับเราทำให้เราได้เข้าใจเรื่องแปลกใหม่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า life hack ซึ่งมันทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆ ได้เปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในมุมมองของตนเอง กฎข้อที่ 8 เมื่อเราจำเป็นต้องแสดงจุดยืน ขอให้เรามีจุดยืนที่ชัดเจน เมื่อเราต้องแสดงอารมณ์บางอย่าง ขอให้เรามีความชัดเจน เพราะว่าบางทีนะครับ ถ้าเราเกรงไปหมด พอเราไม่เป็นตัวของตนเองไม่ชัดเจน คือคนเก่งๆ เขาจะไม่ชอบคนแบบนี้นะครับ เขาจะดูออกครับ ยกตัวอย่างถ้าเราถูกถามคำถามในสิ่งที่เรายังตอบไม่ได้ สู้บอกเขาไปว่า ขอเรากลับไปทำการบ้านในเรื่องนี้ แล้วจะกลับมาตอบใหม่อย่างชัดเจน แบบนี้จะดูดีกว่าครับ อย่างน้อยเราก็มีความชัดเจนในตัวเอง ซึ่งคนอื่นเขาก็สามารถเข้าใจได้ กฎข้อที่ 9 นะครับ เป็นกฎที่ผมชอบมากเลยครับ เขาบอกว่าใช้การนินทาให้เป็นประโยชน์ การนินทาในที่นี้หมายความว่า โดยปกติเวลานินทาเราจะพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นลับหลังใช่ไหมครับ อันนี้คือ definition ของการนินทานะครับ แต่เขาบอกว่าให้เราลอง reverse gossip ดูครับ หรือเป็นการกลับการนินทาไปในทิศทางบวกดูครับ คือแทนที่เราจะพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นลับหลัง ลองพูดเรื่องดีๆของคนอื่นลับหลังดูบ้างสิครับ เขาบอกว่า 9 ใน 10 ของเรื่องที่เราพูดถึง มันจะไปถึงเจ้าตัวเขาครับ และเขาก็จะรู้สึกชอบคุณขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่เราต้องอย่าเฟกนะครับ จะชมแล้วก็ต้องชมอย่างจริงใจนะฮะ กฎข้อที่ 10 นะครับ ลองสังเกตคนที่กำลังล้มอยู่ หรือคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ครับ บางคนเนี่ยหายไปจากโซเชียลมีเดียเลย อยู่ดีๆก็หายไปเลย ทั้งที่ปกติเขาเป็นคนที่ active มาก อาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ ลองติดต่อ inbox ทักเขาไปดู เผื่อเราอาจจะช่วยอะไรเขาได้ คุณทิมเดนนิงผู้เขียนเขาบอกว่า เขาเคยรู้จักอินฟลูเอนเซอร์ด้านการลงทุนท่านหนึ่ง ที่ลงทุนพลาดและหมดเนื้อหมดตัวไป จากที่เคยมีคนติดตามเยอะแยะเพื่อนๆก็หายไปหมด แต่เขาก็ทักไปหาแล้วก็พูดคุยกันให้กำลังใจกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของอินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นานอินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้นก็กลับมาประสบความสำเร็จโด่งดังขึ้นมาอีกครั้ง และแน่นอนครับว่าคุณทิมเดนนิงก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ตั้งแต่นั้นมา กฎข้อที่ 11 นะครับ ให้เราหยุดการเป็นคนประเภท people pleaser คือเป็นคนที่ต้องคอยไปเอาใจทุกคน เพราะมันจะทำให้เราดูเป็นคนที่แบบดูโลเลเหยาะแหยะ และการที่ต้องคอยไปเอาใจผู้อื่นมันเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากเลยนะครับ ข้อที่ 12 นะครับ เวลามีใครโพสต์อะไรออนไลน์เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ ถ้าเราพอจะช่วยอะไรได้ ให้ทำเลยครับ เช่นการแชร์โพสต์เขา เพื่อให้การขอความช่วยเหลือของเขาได้ถูกส่งไปถึงคนจำนวนมาก การที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น เดี๋ยวเรื่องดีๆมันก็จะกลับมาถึงเราไม่วันใดก็วันหนึ่งครับ กฎข้อที่ 13 นะครับ ให้เราอดใจไว้ให้นานที่สุดเวลาเจอคนใหม่ๆ ก่อนที่คุณจะถามว่าเขาทำงานอะไร เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นพวก status symbol ครับ คือยึดติดกับหน้าที่การงาน ฐานะหรือวัตถุอะไรแบบนี้แหละครับ เพราะเวลาเราถามว่าเขาทำงานอะไร เราอาจจะกำลังอยากจะประเมินเขาว่าเขาอยู่ใน hierarchy ลำดับไหนในสังคมก็เป็นได้ ในบทความนี้เขาพูดเลยนะครับว่าไอ้การอยากรู้ primate hierarchy เนี่ยมันเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกของคนเรานะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ คนที่ผู้คนอยากอยู่ด้วยเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยสนใจไอ้เรื่องนี้กัน เพราะฉะนั้นครั้งหน้าเวลาเราเจอกับใคร เราก็คุยกับเขาเรื่องทั่วไป just talk ก็พอ ไม่ต้องไปอยากรู้หรอกครับว่าเขาทำอะไรยังไง เดี๋ยววันหนึ่งเราก็รู้เองแหละครับ กฎข้อที่ 14 นี่ตรงไปตรงมาดีนะครับ คือยอมรับเวลาที่เราผิดและเงียบเวลาที่เราถูก เวลาเราถูกเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตอกย้ำความถูกของเราหรอก เราไม่จำเป็นต้องย้ำว่าตัวเองถูกครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณถูก เงียบๆไว้เท่กว่าเยอะเลยครับ กฎข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 15 โฟกัสกับเรื่องเล็กๆ อันนี้ผมเคยเห็นกับตัวเองเลยนะครับ น่าสนใจมาก คือผมได้ไปเข้าร่วมสัมมนางานหนึ่ง แล้วก็มีบรรดาเจ้าของธุรกิจหลายคน บังเอิญคนที่มีป้ายชื่อนั่งอยู่หัวโต๊ะเนี่ย เขาเป็นเจ้าของสถานที่ หรือเป็นเจ้าของตึกที่ผมไปสัมมนานั่นเอง เสร็จแล้วในโต๊ะเนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมสัมมนาที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณเจ้าของตึก ซึ่งโดยปกติคุณเจ้าของตึกจะนั่งหัวโต๊ะเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่พอเขาเห็นชื่ออีกคนหนึ่งที่มีความอาวุโสมากกว่า เขาก็เดินไปสลับป้ายครับ ให้ท่านนั้นมานั่งที่หัวโต๊ะแทน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเทลมากๆ แต่เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนบางคนไปได้ไกลกว่าคนอื่นหรือเปล่า ผมว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตาม LIVE&LEARN Podcast นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอาหารแห่งความคิดแบบนี้นะครับ ผมก็พูดอยู่คนเดียวก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นกับพอดแคสต์ตอนนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ชอบกด 9 ไม่ชอบกด 1 ก็ได้ครับ และการคอมเมนต์ของคุณผู้ฟัง มันจะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube ช่วยกระจายพอดแคสต์สารแห่งความคิดนี้ ส่งต่อไปเป็นประโยชน์ให้กับคนหมู่มากได้รับรู้ด้วยครับ สุดท้ายขอบคุณคุณผู้ฟังที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ